แพรวธิดา เคลื่อนไหวแล้ว หลังเป็นนางเอกเต็มตัวแทน ยูกิ กระแสดีผิดคาด ต้องบอกว่าล่าสุด แพรวธิดา เสียงวิหก นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังเป็นนางเอกหมอลำเต็มตัวแทน ยูกิ เพ็ญผกา กระแสดีผิดคาด ต้องบอกว่าหลังจากยูกิ เพ็ญผกา ลาออกจากคณะหมอลำเสียงวิหก แพรวธิดา นั้นก็ได้เป็นผู้รับบาทบาทนางเอกหมอลำเสียงวิหก ต่อจากยูกิ ไหทองคำ และล่าสุด นก พงศกร หัวหน้าคณะวงหมอลำเสียงวิหก นั้นก็ได้เผยกระแสตอบรับนางเอกคนใหม่ แพรวธิดา หลังมาแทน ยูกิ ที่ดีเกินคาดโดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า หลังจากขึ้นเป็นนางเอกเต็มตัว ความบังก็มาทันที กระแสหน้าเวทีคือดีมาก ยอดไลฟ์ยอดการติดตามขึ้นแบบเร็ว โอ้ยไอประทับใจบักหำน้องของไอคนเอว่าหลายคัก ทอมกับกระเทยลำคู่กันสุมเหยียดเพศปล่อยเขาไปเฮาโฟกัสงานบ่อตอบโต้อีหยังทั้งนั้นจ้า ขณะที่แพรวธิดา เสียงวิหก นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังเป็นนางเอกหมอลำเต็มตัวแทน ยูกิ เพ็ญผกา โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า โชคดีแค่ไหนที่มีคนรักเรามากขนาดนี้